Let's แล้วข้างหลังเป็น shall we เป็นการชักชวนและเพิ่มความน่าไปใช่น่าฟังไปนิดนึง Let's go to the beach tomorrow, shall we? ชวนเพื่อนๆไปกัน ส่วนพวกเรานี่แหละไป Let's อะไรก็ว่าไปพูดไป Let's go to the beach tomorrow ใส่ shall we เข้าไป หรือว่า Let's dance, shall we? Let's บวกประโยคเข้าไป ใส่ shall we เพิ่มความน่าฟัง จำไว้เสมอว่าใช้ we เพราะว่าเป็น let us เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น we us เป็นกรรมของ we ถูกป่ะ หรือว่า เป็นประโยคชักชวนเหมือนกัน หรือว่าเป็นประโยคขอร้อง ใช้ will you let me go will you let บวก object object คือ me ใช่ไหมเป็นกรรมของ I บวก verb ช่องหนึ่ง Let me go ปล่อยฉันไปเถอะนะ ปล่อยฉันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมปล่อยฉันไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นการขอร้อง ขอร้องใครก็ต้องขอร้องคนอื่นถูกปะเพราะฉะนั้นใช้เป็น you will you ขอร้องคนที่พูดด้วย Let him go alone, will you? ปล่อยเขาไปคนเดียวเถอะได้ไหม Let someone บวก verb ช่องหนึ่ง will you เพิ่มการขอร้องให้มันมากขึ้นอีก โอเค ก็คือมีสองอันคือ อันแรกข้างหน้าเนี่ย ในส่วนหน้าประโยคหน้าเนี่ย เป็นประโยคคำสั่ง ข้างหลังเป็น will you เพิ่มให้ดูนุ่มนวลขึ้น จะสั่งใครทั้งทีก็ให้มันดูแบบอานะมีมารยาทนิดนึงให้มันดูดี หรือวันที่สองเป็นการชักชวน หรือว่าเป็นการขอร้อง ข้างหลังก็จะมีอยู่สองแบบคือเป็น let us นั่นเอง let ทำอะไรก็พูดไป ข้างหลังเป็น shall we เพราะว่าเป็นการชักชวน ชักชวนพวกเรา มีเราด้วยอยู่ด้วย ไปชวนคนอื่นแล้วเราไม่ไปมันก็แปลกๆใช่ไหมหรืออีกอันหนึ่งเป็นการขอร้อง let someone บวก verb ช่องหนึ่ง will you ขอร้อง ปล่อยฉันไปเถอะนะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นการขอร้องแบบ ขอร้องแล้วมีแอบอ้อนนิดนึงอะไรอย่างนี้ เราก็รู้วิธีการตั้งคำถามไปหมดแล้วใช่ไหม แล้วการตอบล่ะ การตอบ question tag เนี่ยทำยังไง การตอบ question tag อย่างที่บอกว่าเวลาเราใช้ question tag เนี่ยเป็นแค่การย้ำความแน่ใจ คือรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ย้ำออกไป คือถามย้ำออกไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่อยู่ในประโยคหน้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่ ก็คือแน่ใจแล้วว่ามันเป็นจริง ส่วนแท็กที่ใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปเพื่อจะบอกย้ำถามย้ำ เพราะฉะนั้นการตอบเนี่ยก็จะอิงประโยคหน้า ถ้าประโยคหน้าเป็นบอกเล่า มันก็จะตอบเป็น yes ถ้าประโยคหน้าเป็นปฏิเสธก็คือรู้ว่าไอ้เรื่องนั้นมันไม่จริงเนี่ยเวลาตอบก็จะตอบ no อย่างเช่น He likes pets. เขาชอบสัตว์เลี้ยง คือรู้อยู่แล้ว ความจริงรู้อยู่แล้วว่าเขาชอบนะ เพราะเห็นบ้านมีทั้งหมาแมวนกเห็ดเป็ดไก่เต็มไปหมดเลย แต่ย้ำแค่ว่าใช่ไหม ส่วนนี้เราไม่ต้องสนใจเวลาตอบ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องสนใจคือไอเนี่ยมันค่อนข้างจะผลบวก ก็คือรู้อยู่แล้วว่าถูกอะเวลาตอบก็ชอบสัตว์ใช่ไหม ใช่เขาชอบ yes ใช้ yes ข้างหน้าเป็นบอกเล่า ตอบ yes ชอบสัตว์ใช่ไหม ใช่เขาชอบ ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ Alex can't speak Thai, can he? Alex พูดไทยไม่ได้ ชื่อก็บอก Alex เป็นฝรั่งใช่ไหม รู้อยู่แล้วว่าฝรั่งมาอยู่ไม่ถึง2อาทิตย์ พูดไทยไม่ได้หรอก อาจจะสวัสดีครับได้อย่างเดียว แต่ไอ้พูดจริงจังไม่ได้ รู้อยู่แล้วพูดไม่ได้ ถามย้ำไปเฉยว่าพูดไม่ได้ พูดไทยไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้หรอก no ปฏิเสธตอบ no ข้างหน้าประโยคหน้าปฏิเสธ ประโยคคำตอบตอบ no No, he can't. พูดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้หรอก เขาพูดไม่ได้ นั่นก็คือว่า ประโยคหน้า บอกเล่า ตอบ yes ประโยคหน้า ปฏิเสธ ตอบ no เท่านั้นเองการตอบ question tag เผื่อน้องๆเอาไปใช้คุยกับฝรั่งฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ตอบแบบมึนงงมึนงงอะไรอย่างงี้ไป ก็จบละ question tag ที่ดูเหมือนง่ายๆ แต่โอ้โหมีข้อสังเกตอีกเยอะแยะเลย